ก็นะครับผม จากคลิปที่แล้วเราแพ้นะครับผมคลิปนี้มาขอแก้มือนะครับ ก็ อันนี้เป็น username ของ ผมนะครับไม่ใช่ username ของไอ้ตุ้ยนุ้ย ต้องเอากล้องตัวเองเป็น ตัวถ่ายนะครับ
Stand your ground.
มาดู skill การเล่นของไอ้ตุ้ยนุ้ย
นี่ครับผม ลากพุงตัวเองเลยครับผมอ้วนไหมครับ
First blood.
มาแล้วครับผม
เอาเอานี่เอานี่เอานี่โอ้
มาแล้วครับผมดึงมาครับผมไม่ถูกครับถูกคิดแกนครับออกมาครับผมออกมาครับผมอยู่ให้ครับผมอยู่ให้ครับผมสู้ต่อครับผม
อืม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 ขอฟันเถอะขอฟันเถอะมาเลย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 
ออกมา
เริ่มแรกเริ่มจากตายก่อนนะครับพี่น้อง
จัดไปครับพี่น้อง
ห้ารุมหนึ่งชนะได้ก็เก่งแล้ว
สองหนึ่งนะครับคุณกุย
มีชื่อสองเนื้อเมื่อกี้นี้
ห้าหมื่นจะได้ไหวได้ไง ถ้าเราเป็นไม่เตือนแล้วมองไปข้างล่างมีจัง ไว้
Scorching brand.
มันเข้าป้อม ป้อมติดตัวสูงของฉัน ดึงไม่ถูก
เอาเลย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 
ดึงริปโป้มา
ไล่มันไล่มันไล่มันโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันมาแล้วครับผมถอยครับผมไม่มีรอรอลิงครับผม เอาเลยเลยเนี่ย ทีนี้ก็ต่อ
เอาเลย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  <laughs> ตัวอย่างเรียนหลังๆ
มังกร
ดูมันทำ มาลุยกันเลย
Stand your ground.
สนะสนะไม่รู้รู้แต่ว่าบักภาค เพราะเขามันคือบักภาค
บอก จำไว้ดีๆนะครับบอก
เราสู้เดี่ยวไม่ได้เราต้องหมาหมู่ครับพี่น้อง
หมูหมาครับพี่น้อง
เอาเลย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  อะไรเอาไม่แย่งก็ได้อะอ่ะเอาให้สงสาร อย่างนี้มันต้องจอบ
ไม่อยู่แล้ว มูมูเพื่อนบนครับผม
โอ้ยโอ้ยเอาละเอาละ
คนละที่คนละทางครับผม
เอาละเอาละ โอ้ยโอ้ย เราสู้ไม่ได้แล้วก็ถอยรอจังหวะนะครับท่าน
ดึงมันเข้ามาครับผม ไม่ถูกสักตัวครับผม
เอาไหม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 
ไม่อยู่แล้วครับผมคนละที่ คนละทางครับผม
โอ้ย
ใจขนาดนี้เลยครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาครับผม
ดูทรงแล้วน่าจะชนะหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
มาลุ้นกันนะครับ
ถามทำไม
เอาให้ถึงตอนจบ
ไม่อยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวจะฟันให้ขาดเลยชับชับชับ
ไอ้ชิชิชา ซื้อมาใหม่มาเรื่อง
เอาเลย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 
อยู่ให้เพื่อนครับอยู่ให้เพื่อนครับ มาเลยครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิดตาครับผม
เอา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 
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีดิล่ะอย่าหนี
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อย่าหนี
ได้ครับผม
เอาเอา
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอาเลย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 อุ้ยว่าใจนี่หว่ามาเมียเขาป้อมกันแล้ววะ
โอ้ ย
My life for my
เนี่ย อะไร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 ดึงมาดึงมา
อุ้ยเดี๋ยวไม่ถึง
อะไรอย่าเก๊กอย่าเก๊กอย่าเก่งบินเข้ามาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมี skill ดีๆเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่นะฟันแม่งโอ้ย
ไม่อยู่แล้ว
อย่าขี่โกงเลยอย่าขี่โกงเลย นี่นี่นี่
ถ้าอยากถ้าเก่งจริงก็เข้ามาเลย
นี่ โอ้ยว่ากล้าเขาว่ากล้าเขา โอ้ย โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าโอ้ยว่าแล้ว
อุตส่าห์ดูแล้วนะ โอ
เอามาเลยเอามาเลยเพื่อนเพื่อนเอามาเลยเรารู้ว่านายสู้มันได้
้ มาอื่นมากินสิมาแต่ตีนำเด้อ
จัดไป
เด้อ
จัดไป จัดไปอย่าให้เสีย พรุ่งนี้จะมีน้องๆมาเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปฝากติดตามคลิปต่อไปใน
จัดไป
อี พี ที่สามนะครับ
จัดไปครับ
มาดูความเละเทะของเรานะครับพรุ่งนี้ว่ามันจะเละเทะขนาดไหนนะครับ
ต่อนี้ เมื่อกี้ผมดูดให้เราไม่มีใครตีช่วยผมเลยครับ
อย่าโม้อย่าโม้
ไม่ได้โมครับของจริงโม
เราไม่ใช่สมรักคำสิงมาแล้ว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 
ไม่อยู่แล้วครับผม
ตั้งเอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อนเพื่อนเอามาเลยเอามาเลยเราสู้ได้เราสู้ได้
ไปดีกว่าครับผม
เอาไหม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 
ไปไหนครับผม ไปไหนครับผม
โอ้ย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  วิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูน
วิ่งแบบพี่ตูน
วิ่ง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 เหมือนพี่ตูนเหรอ
วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูนได้ได้แตกเหมือนเดิมครับพี่ตูน
ฆ่ามันเพื่อนไล่ฆ่ามันเพื่อน
เลยค่ะมันตัวเองโดนลุมครับทุกคน
สู้มันเรารู้ว่านายสู้ได้ พอเหอะ มาแล้วครับ ถ้าชีวิตคนตายแล้วเกิดใหม่มันเกมนี่คงจะดีเนาะ
รอนานครับรออีกนานรออีกนาน
เอาเลยเอามาเลยเพื่อนเพื่อนเอามาเลยเพื่อน ดันมาเลยเอาเลนกลางนี่แหละไม่ต้องไปเอาเลนไหนละมาเลยออกมาดิออกมาดิมาแล้วออกมาดินะ
จะดึงไม่ให้ครับผม
รอฉันรอเธออยู่
อยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนไหน
ไปคนเดียวกับมึงอ่ะ นู่นนู่นมันฆ่ากันแล้วมันฆ่ากันแล้วมันฆ่ากันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันฆ่ากันแล้วครับผมมันฆ่ากันแล้วครับผมดึงดึง ไม่ถือสักตัว
เฮ้ยเฮ้ยฟันฟันอย่างเดียวมันงี้มันต้องฟันโอ๊ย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 หาลูกนึงหาลูกนึงไหวก็เหรอเว้ย
ทีมทีม โอ้โหตัวที่ผมสับตีแก ทำไมคุณทำแบบนี้คุณโมเตอร์
โอ้โห
โมเตอร์
ไอ้น้องเอ๋ยห้าตัวขนาดนั้นแม่งสู้ได้กูก็งึดแล้ววะ
หน่องตีหน่องว่าเขาเลยที่ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้กูมีจังหวะก่อนเดี๋ยวกูจะสับไปนี่ให้มึงดู
มันไม่มันตีผมไม่เข้าผมดูใช่แล้ว คุณก็ไม่เข้าตามผมอะ แต่
เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้
พร้อมยังพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมแทงกำลังเดิน เนาะ ท่านหอนที่ตายเลย แทงกำลังเดิน
เอากูลืมว่าป้อมมัน <laughs> เว้ยเกือบเข้าไปแล้วเว้ย
มันแบบ
ใครเป็นไอตอนลุมกันนี่อย่าก็หมาหมูใครเป็นใครอะกูไม่รู้แล้ว
มันแบบอันนี้โคตร
อะไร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 มามาเก่งอะมาเก่งอย่าหนีเก่งอย่าหนี
เอาเอา
มาดิฟันให้ดากขาดเลยมึงโอ้ย
มันตามมาแล้ว
โช ไปละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวมาดิมาดิ
อืม
พี่ต้นเยี่ยวเลย
มามา มามาเลยมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
ดึงได้ดึงได้ดึงได้เอา
โอ้ย อย่าฟ้าวใจเย็นๆอย่าฟ้าว
ผู้บอกว่าดึงได้ไง
นี่เนี่ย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 
เปล่าใครอย่างนี้
ไปก่อนเลยเดี๋ยวมันตาย <laughs> สู้เพื่อนเราขอไปเติมเลือดก่อนเฮ้ยเราทำลายป้อมมันได้ว่ะ จงภูมิใจเถิดที่เราทำลายป้อมมันได้
สวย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 ยับแล้วมาแล้ว
มาดู skill การเล่นของไอ้ตุ้ยนุ้ยนะครับผม
นี่ครับนี่ครับเอาแล้วครับผมห้าลุมหนึ่งครับสับตีนแตกแล้วครับผม มาอยู่แล้วครับผม ทิ้ง
วิ่ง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 เหมือนพี่ตูน
ดินดีทำอะไรวะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเราชนะได้ มารวมกลุ่มกันมามาเลยมา
Scorching breath.
เก่งนักเหรอเก่งนักเหรออย่าหนีอย่าหนีอย่าซ่าอย่าหนีตามตามยังไงก็ตามเอ้ย
ใจเย็นๆรอช้าได้ ถูกเกิน
ตัวนี้ตัวนี้
ผมแตกแล้วยังไม่เกิดเลย
เว้ย
ถึงลุ่มด้วยว่าหัน แดนไรดักวันนั้นเขียนข่าวก็ไม่โดดตาม พาทีมชนะอยู่
โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าครับหลังเข้าครับ มาแล้วครับผม
ทำไม
ถึงครับผม ออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งโคตรแรงอะโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง
ไปแล้วครับผมขอบคุณนะครับที่แบบ โอ้ไม่อยู่แล้ว ยับขนาดนี้ตัวใครตัวมันแล้ว
ไม่ใช่ว่ากูไม่อยากช่วยนะเว้ย แต่แม่งมัน
โอ้เดี๋ยวมันเป็นยางมากแน่นอนไปว่าบุ้งก่อน
I have seen the face of
ว่าเร็วไม่จ้ะ
มาหลด
ดึงเขาป้อมนี่
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะ แต่ว่ามันเลือดมันเหลือน้อย หนึ่งชีวิตดีกว่า
Has destroyed a tower.
My life for my people.
เดี๋ยวเคลียร์คลิปหัวก่อน
Legendary.
ผมตีคลิปไม่เข้าเลย
Double kill.
เอาฮิวเอาฮิวมาไว้ฮิวตัวเอง
Legendary.
เจ๋ง
Have faith in your strength.
Double kill.
มันอยู่ไหนกันวะ
นู่นตรงนี้
ไปละ เล่นไว้เล่นไว้ เดี๋ยวเราเอาห่อเดี๋ยวไอเอาปอมมันทางพี่ โอ้ยยังไงมันก็สู้เราไม่ได้มันตายไปแล้วสี่ตัว
มันคือตัวสุดท้ายมันเกิดแล้ว
มา
My life.
ตามฉันมาไอ้พวกคลิปทั้งหลาย
ตามฉันมาเถิดนาไม่อยู่แล้ว
เอาเยอะ
ฉันมาทำไม
เออตามฉันมาไอ้พวกคลิปทั้งหลาย
ฉันวิ่งสุดตีนแล้วไง ฉันวิ่งสุดตีนแล้วไงดึงกลับไป แล้วก็
An enemy has been defeated.
นี่ สวยงาม สวยงามสวยงามสวยงาม
Strength.
ไม่อยู่แล้วครับตัวใครตัวมันละครับ
ไอ้ ไอ้ อืม อืมอืมอืม อืมอืม
เอา
ไปแล้วเว้ยฆ่ามันแล้วก็หนีตัว
ไปเอาไปช่วยกลางเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
I have seen the face of
ใจเย็นๆเด็กเล็กเด็กน้อยทั้งหลาย เรามันนักพรากเรามันนักพราก
Legendary.
Ruination.
เฮียอยากให้พี่ต้องสตัน
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
อะไรอะไรมาออกมาออกมาเลย
แต่เธอมา
นี่เข้าไปทำไมมือ
ต้องความกลัวเธอ รอผมด้วยครับผมกำลังวิ่งช้ารอฉันอยู่แจ๊คอยู่
เอาทีเดียวให้มันจบเลย
Team has destroyed a tower.
แตกหมดอีกแล้วไม่เหลือไว้ให้ผมเลย
มารู้กันนะครับ ไม่ชนะมารู้ไหมเฮ้ยเฮ้ยฟันฟันฟันเดี๋ยวแพ้ฟัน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 
โอ้ยไม่รออีกแล้ว ไปเลยแล้ว
เราแก้มือได้แล้วครับ จากคลิปที่แล้ว
เรียนอีกวัน
ใช่ไหมตุ้ยหนุ่ย
ใช่ถูกแล้ว
ก็วันนี้พอแค่นี้ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บาย วันนี้เราชนะแล้วนะครับผม เมื่อวานแพ้สองตาเลยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย